สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Nakroth แบบมีเสียงพูดนะครับ โดยการออกของของผม จะเป็นแบบนี้นะครับ ของฟาร์ม เพิ่มความเร็วในการโจมตี 25% และดูดเลือด 10% นะครับ อ๋อ มันปรับใหม่แล้วเหรอ ชิ้นที่2ก็ คินะครับ ความเร็วในการโจมตี 30% อัตรา critical 20% ความเร็วเคลื่อนที่ 5% สร้างความเสียหาย critical เพิ่มขึ้น 50% นะครับ ชิ้นที่3ดูดเลือด บวกพลังโจมตี 100 ดูดเลือด 25% บวกกับอันนี้ก็ 35% นะครับ ชิ้นที่3ก็ เจาะเกราะ บวกพลังโจมตี 80% เอ้ยไม่ใช่ บวกพลังโจมตี 80 skill ติดตัววิ่งเร็วขึ้น 20% ป้องกันการโจมตีระยะประชิด 1 วิ เหมือนอมตะนะครับ แล้วเจาะเกราะ 45% ชิ้นที่5บวกพลังโจมตี 200 skill ติดตัวเมื่อ HP ของเป้าหมาย <coughs> ขอโทษครับ เมื่อ HP ของเป้าหมายต่ำกว่า 50% จะได้รับความเสียหาย 30% นะครับ ชิ้นสุดท้ายก็ ดาบคิ บวกพลังโจมตี 100 โอกาส critical 30% นะครับ <coughs> เราลองไปลุยแรงกัน
ขาดเลย อุ้ย
ฟาร์มสองเลยเหรอครับ
โอเวอร์โหลดเกมเล่นจะเล่นอะไรจะเล่นบัค ผมเล่นตัวนั้นผมเล่นบัคก็ได้เอาปะ ผมยอมให้
ดี
ติดเชือกครับ โอ้ยเชย
ดูจากทีมแล้วฝั่งเราก็ได้เปรียบอยู่นะครับ ฝั่งมันมี เวท2ประชิด2ยิงไกล1แครี่ แต่ถ้าฝั่งเราเข้าถึงตัวได้ก็ฝั่งมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะ แต่พยายามอย่า ไปเน้นบวกกับมันมาก เพราะ skill มันแรง ถ้ามัน late มา เราต้องหาจังหวะหลอยมัน ตุยมัน
เสียงคืนสัก
ผมรู้ว่ามาถึงเขาว่าเล่นตอนเช้าๆกันตอนเช้าเจออย่างนี้ตลอดอ่ะพวกเห็นแก่ตัวมันเยอะ ก็เล่นตอนคืน เช้าๆอย่างนี้ตลอดอ่ะ
เอาบอก ไม่เป็นไรลองดูกันไป
มันไม่มีตัวมันก็ลำบากแต่ถ้ามันแพ้ตัวที่ไม่มีตัวแท้งเลยก็ไม่รู้เว้ย ไม่รู้เหมือนกันแล้วไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรดีอ่ะ
มาถึงเราก็ต้องมาตัดบัฟฝั่งมันนะครับ ตามสเต็ปผมนะ
ฝั่งโน้นตัวนั้นเป็น carry แน่ไม่ได้เป็นแท้ง
หลุดไปอีก 4-5
เฮ้ย แล้วใครอยู่วะเกม ไม่อยู่นี่ โอ้ โอ้โหมีไม่เล่นคงอ่ะ
อ้าว ชอบหลงเงี้ย
ส่งรายงานเลยนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยส่งรายงานเลยเอามันโดนแบนเล่นตัวใหม่แม่งเลย ส่งรายงานแม่งเลย
พยายาม อย่าให้มันได้ป้อมอะฮะ
ส่งรายงานแม่งเลยตัวอย่างเงี้ยยังไม่เอาให้เลิกเล่น
กลับบ้านหน่อย เดี๋ยวตาย ปืนยิงแรงมากนะ
ได้ฟาร์มอยู่ใน
มันไม่แรงหรอก ตัวผมเปราะไปหน่อย
ผมก็เจ็บอยู่ผมเจ็บอยู่ผมเจ็บอยู่ สามเลยกลางสาม มันก็ตามมันฟาร์มไป หวยเล่นแล้วก็หลุดยกนอกจะมาเล่นทำไมวะเนี่ยโคตรร้อนเนี่ย
ไม่รู้จะเอาเลนชนะยังไงอะ
อือหือ
เชี่ยเฮ้ย ช้าไปเที่ยววิ
เราต้องใจเย็นๆนะครับ เล่นแบบนี้ ผมต้องพยายามฟาร์มให้มีของก่อนอะ ไม่งั้นจะสู้ไม่ได้ เพราะตอนนี้รูปเกมเราเสียเปรียบมากเลย
เอ้ยเอา
ต้องใจเย็นๆ พยายามทำเกมให้ได้ อุ๊ย เกือบโดน
เอ้ยบนบนเหรอ
รายงานแม่งแล้วตัวแบบเนี้ยถ้าไม่กลับมาเล่นนะ
แหลกๆไงดู
ดูหนังเลยดิโอ้โหผมนอนตรงนี้หรือว่าไม่มีใครดูผมเลย ไม่มีคนดูเลย
แรงแรง
สรุปผมผิดอีก ผมไม่เอาตัวหลังแล้วบอกไม่มีใครดูมัน ผมผิดใช่ไหมเนี่ย
สวยเพื่อน
ผมพยายามทำเกมให้นะเนี่ย อือหือ ถ้ามีดูดเลือดนี้รอดอยู่นะเนี่ย มันจะได้ดูดแรง ตอนนี้เกมของผมคือต้องกันบ้านเซฟบ้านไว้
ป้อมตายห่าผมไม่เหี้ย
แล้วก็หาตุ๋ยไป
เฮ้ยไม่มีเล่นนะ เฮ้ยบัสระวังบัสนะบัสอยู่ท้ายระวัง โอ้โหสุดยอดว่ะ
ผมทำเต็มที่นะ <laughs> จังหวะการเข้านะ ถ้าเราดูแล้วว่าเราเข้าอ่ะ เรามีสิทธิ์ได้เปรียบ แล้วก็ ต้องเข้านะ ถ้ารูปเกมเรา สมมุติเราดูรูปเกมแล้วเข้าไม่เข้าแล้วมันเสียเปรียบกับทีม เรารอตุ๋ยดีกว่า รอจังหวะสอง ไม่งั้นถ้าเราเข้าไปแบบมั่วๆไม่ ดูเกมนี่เรามีสิทธิ์เฟลได้ เราต้องคำนวณนิดนึง
ยิงมาอ้อมมาอ้อม
อ้าว ไม่กลับไปละ
เหี้ยเอาว่ะ
ให้กลับไม่กลับตั้งนาน มันจะเจอทีมแบบเนี้ยมันทำให้เราเสีย เวลา ในการหาของต่อ
มามังกรหน่อยดิ
แค่รูปเกมก็เสียเปรียบอยู่แล้ว ได้ป้อมก็น่าจะถอยไปก่อนนะ
เรารวมดีกว่ามั้ง ง่ายกว่าเยอะ รวมมามังกรมาไปดูดิไปดูดิไปดูดิไปดูมังกรหน่อยไปดูมังกรหน่อยแล้ว ดูมังกรหน่อยแล้วดูมังกรหน่อยแล้ว นี่ โอ้โห skill ไม่โดนโอ้โห ผีเสื้อครับ
เนี่ย
โอ้โหเต็มว่ะ
อยู่ใกล้ๆอย่างนั้นยัง skill ตันไม่โดนเหรอ โอ้ เราจะพลาดได้จะไปเปล่า มีสี่คนด้วยไม่ได้มีห้าคน
ชอบเล่นแบบเนี้ย มันทำให้เกมเสียเปรียบ
บนเดินไปเดินไปล่อมันล่อมัน
อือฮึ
พยายามปั๊มแน่นๆหน่อยเว้ยใจต้องไปล้น ยิ่งล้นมันก็ยิ่งแย่
ตายละ
อัน
เอ้า โอ้โห พลาดเลย
ยิงไปแวนยิงไป
เฮียมาหมด กลับดีเพื่อนมันกลับหมดแล้ว
ไปไหน
เร็วเลยตอนนั้น
ไปไหน หาเรื่องก่อน แวนทำอะไร
ไอ้เชี่ยเอาวะปวดเลย
หาจังหวะตุ๋ยเอา โอ้โหเอ้ย
จับเรือมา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 ล่อมาล่อมาเดี๋ยวผมไปช่วยล่อมา จับแม่งเลยไอ้สัตว์มันจับมาแล้ว
นั่นเอ๊ะ
ไม่ไหวนั่นน่ะ
เฮ้ยเนี่ยตีอยู่เนี่ยเอาวะ มีสองชีวิต เอาไอ้ชี้
เกมนั่งเฟลเยอะแล้วพี่เนี่ย หมอจับมันแต่แรกไม่ยอม
โอ้โห
ดีดี โอ้ไม่กลัวเลยแต่ เชี่ยแม่วัว
มาดิ มาดิ
มีคนมาแล้ว
บัตเตอร์ไฟมันรอ ไม่งั้นโบกอันน่ะ มันเกิดไหม
เล่นตัวนี้เขาไม่ต้องออกรองเท้าเขาไม่เจอรองเท้า
กลางบวกมากำลังวิ่งไปช่วยกันล่างนะมั้งโดนระวังด้วย
แรงนะสเต็ปผมขอของแบบนี้ มันแรงนะแต่เปราะ
มารวมได้แล้วมารวมห้าคนเลยเนี่ยมารวมสี่คนเลยมา สู้แม่งเลยไม่ต้องไปกลัวมันแล้ว ต้องสู้แล้วไปเอาคองของมันไปเลย ต้องสู้แล้วอย่างเงี้ย
วัดไปเลยรอบนี้ การใช้ skill เนี่ยต้องดูด้วยนะครับ ไม่ใช่ใช้แบบ คิดอะไรก็ใช้ไปเลย ต้องดูจังหวะ
ประมาณ5 วิอะมีเกาะ เล่นซ้าย
อื้อหือ
ยกได้ปะยกได้ปะ
เนี่ยแหละ สวย เนี่ย ถ้าเล่นแบบใจเย็นๆ ค่อยๆเล่น ค่อยๆฟาร์ม และดูเกม เดินเกม จาก 4-5 เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นชนะได้นะครับ ขอโทษทีครับ พอดีวันนี้ไม่ค่อยสบาย การเดินเกมเดินตำแหน่งเราค่อยๆดูไม่ต้องรีบ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับ แต่คลิปหน้าน่า จะรีวิวได้ดีกว่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตาม